ตอนที่ 218 แขกมาช่วยรินชายื่นบุหรี่ต้อนรับ เช้าวันใหม่ของเดือนกรกฎาคมท้องฟ้าเริ่มสว่างตั้งแต่เวลาตี 5กว่า เมื่อเจียงเสี่ยวไปตื่นนอนคนที่มาช่วยงานก็เริ่มทยอยมาทีละคน ที่ประตูใหญ่ด้านหน้า เจียงไห่เทียนได้เรียกคนที่มาช่วยงานทั้งหมดให้มารวมตัวกันเขามอบบุหรี่ให้ทุกคนคนละหนึ่งซองแล้วกล่าวว่า วันนี้เป็นวันดีของครอบครัวเจียงวันนี้และพรุ่งนี้เราทุกคนจะต้องช่วยงานพวกเขาอาจจะหนักหน่อยฉันได้รับความไว้วางใจให้มาจัดการงานนี้ฉันจึงอยากให้ทุกคนช่วยงานนี้อย่างเต็มที่ทุกคนมีหน้าที่ของแต่ละคนรายชื่อติดอยู่ที่หน้าประตูใครรับผิดชอบงานไหนก็ไปทำงานของตัวเอง ช่างไม้ฐานหลิวอี้โชเจียงเสี่ยวโจและคนอื่นต่างขานรับออกมาพร้อมกัน แม้ว่าเจียงไห่หยางจะอธิบายสิ่งที่ทุกคนต้องรับผิดชอบออกมาแล้วแต่ทุกคนยังคงเข้าไปอ่านที่ป้ายบอกหน้าที่เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด หลังจากที่เจียงไห่เทียนพูดคุยเกี่ยวกับการแบ่งงานต่างๆเสร็จสิ้นแล้วเขาก็ไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณแทนเจ้าบ้านอีกครั้งว่า วันนี้ครอบครัวเจียงต้องยุ่งวุ่นวายกับการรับแขก ฉะนั้นเราที่เป็นเพื่อนบ้านก็ต้องมาช่วยงานพวกเขา ล้างผักเช็ดโต๊ะเสิร์ฟชาและรินเหล้าต้อนรับแขกผู้มาเยือน การช่วยงานครั้งนี้อาจจะหนักหน่อยสำหรับทุกคนแต่เจ้าบ้านจะจดจำที่สิ่งพวกคุณทำให้พวกเขาตลอดไป เป็นคำพูดที่แสดงความขอบคุณจากเจ้าภาพ ไม่ว่าจะไปช่วยงานของครอบครัวไหนเจียงไห่เทียนก็มักจะพูดคำพวกนี้ทิ้งท้ายเสมอแค่เขาเปิดปากคนที่มาช่วยงานก็รู้ว่าเขาจะพูดอะไรออกมาบ้าง ทว่าการออกเสียงและสำเนียงที่มีลักษณะเฉพาะของท้องถิ่นรวมกับเสียงมีอายุของเจียงไห่เทียนทำให้ผู้ที่มาช่วยงานในวันนี้ต่างฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ หลังจากที่เจียงไห่เทียนพูดท่อนนี้จบเขาก็พูดต่อ เราทุกคนต้องช่วยกันรักษาหน้าของเจ้าบ้าน เมื่อแขกมาเยือนฝ่ายต้อนรับก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าคุณจะดื่มหรือไม่ทุกคนก็สามารถผูกมิตรได้ ไม่ว่าคุณจะสูบบุหรี่หรือไม่ทุกคนต่างก็พูดคุยกันได้ ทุกคนที่มาล้วนเป็นแขกไม่ว่าจะเป็นใครเราก็ต้องต้อนรับพวกเขา ที่ฉันพูดก็เพื่ออยากให้ทุกคนจริงจังกับงานขอให้ทุกคนใส่ใจกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นอย่าทำให้ใครขุ่นเคืองใจไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มาร่วมงาน นี่เป็นคำขอจากเขาถึงผู้ที่มาช่วยงานให้พยายามอย่างเต็มที่ในการต้อนรับแขกบ้านต่างเมืองอย่างอบอุ่น หลังจากพูดประโยคนี้จบเขาก็ได้พูดประโยคสุดท้ายออกมา แขกเริ่มมากันแล้วช่วยเตรียมบุหรี่และชาหน่อยนะ ได้ ผู้ช่วยทุกคนตอบรับพร้อมกันจากนั้นแม่ครัวก็ไปเตรียมอาหารคนจัดโต๊ะก็รีบไปเช็ดโต๊ะส่วนคนจุดประทัดก็ไปยืนเฝ้าที่หน้าประตู ทุกคนต่างรีบไปจัดการหน้าที่ของตัวเอง แน่นอนว่าก่อนที่แขกจะมาในตอนเช้าเจ้าบ้านและคนที่มาช่วยงานต่างก็ยุ่งวุ่นวายกันตลอด เจียงไห่เทียนนับจำนวนคนคร่าวๆแล้วแจ้งให้หลิวอี้โชเอาอาหารมาเสิร์ฟให้แต่ละโต๊ะ หลิวอี้โชถามว่าเราควรยกอาหารเช้าง่ายๆขึ้นโต๊ะหรือเตรียมอาหารมื้อใหญ่เลย หากเป็นอาหารง่ายๆแค่ผัดไม่กี่จานส่วนอาหารมื้อใหญ่จะต้องเสิร์ฟจานใหญ่8จานและจานเล็ก8จาน หลิวอี้โชถามสิ่งนี้เพราะยังไม่ค่อยมีแขกมาเยี่ยมในตอนเช้า เสิร์ฟมื้อใหญ่เลยเจียงไห่เทียนกล่าว ครับ หลิวอี้โชตอบกลับและเรียกผู้ช่วยในครัวให้มาช่วยกันทำงาน ตอนเช้ามีโต๊ะอยู่5โต๊ะเพื่อให้เจ้าบ้านและคนที่มาช่วยงานทานอาหารกันคนที่ดูเรื่องเหล้าชาบุหรี่ก็เตรียมเสิร์ฟเหล้าคนที่จัดการเรื่องโต๊ะก็เตรียมเสิร์ฟอาหาร หลังจากที่เจียงไห่หยางอธิบายให้หลิวอี้โชเสร็จแล้วเขาก็ตะโกนไปที่ลานบ้านอีกครั้ง ได้ คนที่ช่วยจัดการเรื่องเหล้ากับคนที่จัดการเรื่องโต๊ะก็ได้ขานรับออกมาพร้อมกัน งานฉลองในชนบทครอบครัวที่เป็นเจ้าภาพมักจะไม่ค่อยได้จัดการงานอะไรมากนักเจียงเสี่ยวไปและหลินเจียอินจึงไม่มีอะไรทำในตอนเช้า ป่าป้าคะไปนั่งที่โต๊ะกันเถอะ เจียงซานลากเจียงเสี่ยวไปไปโต๊ะที่ว่างอยู่ ในชนบทหากมีงานเด็กๆมักจะเกาะกลุ่มกันนั่งเล่นตามโต๊ะที่จัดไว้ต้อนรับแขกโดยพื้นฐานแล้วเมื่อแขกมาพวกเขาทั้งหมดก็จะไปนั่งที่เก้าอี้ เจียงเสี่ยวไปยิ้มและหาโต๊ะเพื่อนั่งลงกับเธอ ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กไม่ว่าเจ้าภาพหรือผู้มาช่วยงานก็ตามในเวลานี้ทุกคนต่างก็มานั่งพักที่โต๊ะซึ่งโต๊ะหนึ่งจะนั่งได้8คนและแต่ละโต๊ะก็เต็มทุกโต๊ะ ช่างไม้ฐานเจียงเสี่ยวโจวหูฉางจวินและคนอื่นที่ช่วยงานไม่มีอะไรทำในขณะนี้พวกเขาจึงมานั่งพูดคุยกันที่โต๊ะ ระหว่างที่รอแขกมางานเลี้ยงทุกคนก็จะพูดคุยกันระหว่างรอ เสี่ยวไปฉันได้ยินมาว่าคุณได้ตั้งโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองงั้นหรือ เสี่ยวไปลูกสาวของฉันทำงานที่ร้านของคุณถ้าเธอไม่เชื่อฟังก็อบรมเธอได้เลยนะ เสี่ยวไป ในเวลานี้หัวข้อของการสนทนามักจะเกี่ยวกับเจียงเสี่ยวไป เพราะปกติแล้วพวกเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุยกับเจียงเสี่ยวไปมากนักนานทีจึงจะมีโอกาสสักครั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อยากพลาดโอกาสนี้ไป เจียงเสี่ยวไปก็ได้แต่ตอบพวกเขาทีละคน ไม่นานหลังจากนั้นอาหารก็เริ่มทยอยถูกยกมาเสิร์ฟทุกคนพูดคุยกันขณะรับประทานอาหารไปด้วยและมื้ออาหารเช้าก็จบลงอย่างรวดเร็ว หลังอาหารเช้าคนที่มาช่วยงานทุกคนต่างก็ยุ่งกับงานของตัวเองเจียงเสี่ยวซินเจียงเสี่ยวหลี่เจียงเสี่ยวจีและคนอื่นออกไปยืนต้อนรับอยู่ที่หน้าประตูช่างไม้ฐานและเจียงเสี่ยวฉินไปที่ห้องโถงด้านข้างซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องพิธี ส่วนเจียงเสี่ยวไปก็หยิบเมล็ดแตงโม5รสและถั่วลิสงคั่วอย่างละ2กำมือใส่กระเป๋ากางเกงของเขาและพาเจียงชานเดินดูรอบๆอย่างสบายใจ ป่าป้าคะเมล็ดแตงโม5รสอร่อยไหมคะ เจียงชานถามอย่างมีความสุขขณะกำลังแทะเมล็ดแตงโมไปด้วย เจียงเสี่ยวไปยิ้มแล้วพูดว่าเมล็ดแตงโมคั่วที่พ่อทำก็ต้องอร่อยสิ เจียงชานพยักหน้าอย่างจริงจังอะไรก็ตามที่ป่าป้าทำอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ พูดจบก็เงยหน้าขึ้นถามต่อว่าหม่าม้าได้บอกให้ป่าป้าคั่วเมล็ดแตงโมขายไหมคะ ทุกครั้งที่ป่าป้าทำอะไรอร่อยๆหม่าม้าก็มักจะบอกให้เอาขายเสมอเธอจึงรู้เรื่องนี้ดี เจียงเสี่ยวไปรู้สึกขบขันและถามด้วยรอยยิ้มว่าแล้วชานชานคิดว่าพ่อควรจะคั่วเมล็ดแตงโมขายไหม เจ้าตัวเล็กส่ายหน้าไปมา เจียงเสี่ยวไปก้มหน้าลงและมองดูลูกสาวของเขาไม่คาดคิดเลยว่าเธอจะมีความคิดที่แตกต่างจากแม่ของเธอเขาจึงถามต่อด้วยรอยยิ้มทำไมหนูถึงไม่อยากให้พ่อคั่วเมล็ดแตงโมขายล่ะ เจียงชานกล่าวว่าสิ่งที่ป่าป๊าทำทุกวันนี้ก็มากพอแล้วชานชานไม่อยากให้ป่าป๊าเหนื่อยไปมากกว่านี้ค่ะ เจียงเสี่ยวไปรู้สึกอบอุ่นหัวใจเธอสามารถรับรู้ในสิ่งที่เขาทำให้ตั้งแต่อายุยังน้อยตามที่คาดไว้ลูกสาวเป็นเหมือนปุยนุ่นติดตัวของพ่อแม่จริง ฮ่าฮ่า ด้วยความดีใจเขาเอามือไปแตะศีรษะเล็กๆของลูกสาวแล้วพูดว่าชานชานเก่งมาก เด็กน้อยยิ้มแล้วพูดว่าป่าป๊าเก่งเหมือนกันค่ะ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะร่าออกมา ปังปังปัง ในขณะนี้ก็มีเสียงประทัดดังขึ้นสั้นๆที่สี่แยกตรงถนนนอกบ้าน แขกมาแล้วเตรียมบุหรี่และชาด้วย ท่ามกลางเสียงประทัดคนที่คอยต้องรับอยู่ที่หน้าประตูก็ตะโกนเข้ามาเสียงดัง ได้ คนในหมู่บ้านที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นคนที่มาช่วยเหลือหรือไม่ก็ตามต่างก็ขานรับพร้อมกันเจียงเสี่ยวหลี่ผู้ดูแลเรื่องบุหรี่ก็เตรียมบุหรี่ให้กับแขกเจียงเสี่ยวซินที่ดูแลเรื่องชาก็ได้นำแก้วกระดาษแบบใช้แล้วทิ้งมาเทชาลงไปแล้วยื่นให้แขกที่มาเยือน ในอดีตครอบครัวอื่นมักใช้ถ้วยชาเคลือบในการต้อนรับแขกซึ่งต้องไปยืมจากบ้านหลังอื่นมาหลายหลังกว่าจะพอ แต่ครั้งนี้เจียงเสี่ยวไปได้ให้เซี่ยงเฉียนจิ้นทำแก้วชากระดาษแบบใช้แล้วทิ้งมา4ลังแต่ละลังบรรจุ500 ชิ้น ด้วยวิธีนี้แขกแต่ละคนก็จะได้ดื่มชาในแก้วของตัวเอง นี่ถือเป็นครั้งแรกในชนบทที่ทำแบบนี้ ป่าป้าเรามีแขกไปดูกันเถอะค่ะ เจียงชานได้ยินการเคลื่อนไหวข้างนอกจึงดึงเจียงเสี่ยวไปเดินไป ได้ เจียงเสี่ยวไปเห็นด้วยและเดินออกไปที่หน้าประตูพร้อมกับลูกสาวของเขา หลังจากออกไปที่หน้าประตูเจียงเสี่ยวไปก็ต้องผงะเมื่อเห็นคนที่มา เขายังคงคิดอยู่ก่อนหน้านี้ว่าวันนี้ใครจะเป็นแขกคนแรก ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะเป็นเขา